ชวบ นี่ครับคือเมนูเด็ดนะครับของวันนี้นะครับเรียกว่าแซ่บนะครับอร่อยมากๆเลยนะครับผมเผ็ดร้อนแรงนะครับผมสำหรับเมนูกะเพราพริกแห้งปลาหมึกหมูสับนะครับผมพาเพื่อนๆมาทำกันนะครับผม ครับนี่ครับเป็นสูตรทำง่ายค้าขายดีนะครับบอกทุกขั้นตอนนะครับเผ็ดจัดจ้านอร่อยมากๆนะครับสำหรับกะเพราพริกแห้งปลาหมึกหมูสับนะครับผมเรื่องกินไว้ใจเรานะครับต้อม ชาแนล53นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมมาดูวัตถุดิบกันนะครับก็จะมีใบกะเพรานะครับเป็นหลักเลยนะครับผมแล้วก็หมูเนื้อแดงนะครับหมูเนื้อแดงเราก็ล้างด้วยเกลือให้สะอาดนะครับปลาหมึกเราก็ล้างด้วยเกลือให้สะอาดนะครับแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าหลายๆน้ำนะครับไม่ให้มีกลิ่นคาวนะครับผมนี่ครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเอาไส้ออกให้หมดนะครับผมล้างด้วยเกลือให้สะอาดนะครับพริกแห้งเราก็คั่วนะครับคั่วให้หอมนะครับส่วนกระเทียมก็ปอกเปลือกนะครับผม นะครับเดี๋ยวทำอย่างไรต่อเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ นะครับนี่ครับคือเครื่องปรุงและวัตถุดิบครับเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมีซอสน้ำมันหอยนะครับผมนะครับซีอิ๊วขาวน้ำปลานะครับผม นี่ครับแล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับน้ำมันพืชแล้วก็พริกไทยป่นนะครับแค่นี้นะครับผม นะครับก็จะอร่อยได้แล้วนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ นะครับหมูล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็หมัก ด้วยกรรมวิธีนะครับซีอิ๊วขาวหน่อยนะครับซอสปรุงรสนิดนะครับใส่ไปนิดๆแล้วก็ขยำนะครับพักไว้สักพักหนึ่งครับแล้วก็มาสับให้ละเอียดนะครับผมนี่ครับการสับก็ง่ายๆนะครับ นะครับสับเองทำเองหมดเลยนะครับผมเรียกว่า อร่อยนะครับทั้งอร่อยทั้งสะอาดแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆครับนะครับนี่ครับเมื่อสับหมูเสร็จนะครับก็มาใส่ชามไว้นะครับ ส่วนพริกที่เราคั่วแล้วนะครับเราก็มาโขลกพร้อมกับกระเทียมนะครับผมแล้วครับปลาหมึกก็หั่นแนวเฉียงระดับนี้นะครับไม่ต้องชิ้นเล็กมากนะครับผม นี่ครับโขลกให้พอหยาบนะครับสำหรับพริกแห้งนะและก็กระเทียมนะครับผมคั่วแล้วก็มาโขลกนะครับอย่าลืมนะครับแล้วก็เด็ดใบกะเพราให้เรียบร้อยนะครับวันนี้ใบกะเพราเราใช้เยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวจะบอกขั้นตอนการทำไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับตั้งน้ำให้เดือดนะครับผมนี่ครับ พอน้ำเดือดพล่านแล้วก็เอาปลาหมึกลงไปลวกเลยนะครับผม นี่ครับสังเกตว่าเดี๋ยวหนังของเนื้อของปลาหมึกครับจะพองตัวนะครับผม นะครับถ้าเราเอาไปผัดสดๆนะครับมันจะหดตัวนะครับผม นี่ครับได้แล้วนะครับ ลวกสักครู่นะครับ ไม่ต้องให้สุกมากนะครับแล้วก็ตักขึ้นนะครับ ครับตักขึ้นใส่ตะแกรงนะครับผม นะครับสังเกตว่าพองโตเลยนะครับสำหรับชิ้นของปลาหมึกนะครับแล้วก็ดูสดด้วยนะครับเอาไปแช่ในน้ำเย็นจัดนะครับที่มีน้ำแข็งนะครับผมนี่ครับ เนื้อปลาหมึกจะเด้งนะครับ เด้งแล้วก็ชิ้นใหญ่นะครับทานอย่างอร่อยอร่อยนะครับนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็จากนั้นก็เอาขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำนะครับผมจากนั้นตั้งน้ำมันหน่อยนะครับผมใส่พริกลงไปผัดให้หอมนะครับพริกที่เราคั่วนะครับ นี่ครับเห็นพริกแล้วก็รู้ครับว่าแซ่บเลยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับจากนั้นก็ใส่ใบกะเพราลงไปคั่วไปผัดกับพริกนะครับนะครับคือสูตรเด็ดสูตรลับนะครับผมที่บอกเพื่อนๆนะครับคือใบกะเพรามันมีความหอมใช่ไหมครับเอาไปผัดกับพริกแล้วก็เพิ่มความหอมกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะครับผม นี่ครับคั่วไปเรื่อยๆนะครับผม อาจจะมีความหอมและฉุนมากนะครับผมระดับนี้นะครับการผัดใบกะเพราไปด้วยนะครับผม ครับหอมมากๆนะครับผมจากนั้นก็ใส่หมูลงไปผัดเลยนะครับใส่หมูลงไปคั่วกับพริกเลยนะครับผม เอาตะหลิวขยี้ขยี้นะครับให้แหลกนะครับผมนะครับผัดไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็ใช้ไฟแรงพอควรนะครับนะครับเมื่อคั่วไปสักครู่นะครับจะสังเกตว่าเดี๋ยวมันจะมีน้ำออกมาจากหมูนะครับผม ครับช่วงนี้เราใส่ ซีอิ๊วดำลงไปหน่อยแล้วนะครับใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะครับผมเพิ่มสีนะครับผมให้ดูน่าทานขึ้นนะครับแล้วจากนั้นก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ น้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรสนิดนึงนะครับผมใส่ลงไปครับนะครับ จากนี้ก็ใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะครับผมจากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ น้ำตาลทรายหน่อยนะครับ นะครับไม่ต้องหวานมากนะครับผม จะมีรสชาติเผ็ดนำนะครับผม นี่ครับผัดไปเรื่อยๆนะครับจะสังเกตว่าจะมีน้ำของหมูออกมานะครับผม เราไม่ต้องทิ้งเลยนะครับเราไม่ต้องทิ้งครับคั่วให้มันแห้งเลยนะครับผมนี่ครับสังเกตว่าจะมีน้ำออกมานะครับ คั่วให้มันแห้งไปเลยนะครับ หมูก็สุกไปพร้อมกันเลยนะครับผม นี่ครับน้ำจะออกมานะครับ เราก็คั่วไปเรื่อยๆให้มันแห้งนะครับใช้ไฟแรงหน่อยนะครับ ครับมีความหอมมีความฉุนมากนะครับผม มาชิมรสชาติไปด้วยนะครับในขณะนี้นะครับผม ชิมรสชาติให้พอใจเลยนะครับเราชอบรสชาติแบบไหนนะครับผม นี่ครับปล่อยไปครับปล่อยให้มันแห้งไปเลยนะครับผม ครับจากนั้นก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยนะครับนะครับปลาหมึกที่เรา ลวกไว้นะครับสะเด็ดน้ำแล้วเราก็มาใส่เลยครับแล้วก็อบฝาหม้อไว้สักครู่นะครับเปิดขึ้นมาใหม่นะครับแวบนะครับมีน้ำแข็งข้นมานะครับตักน้ำแข็งทิ้งก่อนนะครับผม นะครับนะครับผมหลังจากนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับผม จะสังเกตว่า เนื้อของปลาหมึกนะครับสดนะครับสดเด้งนะครับผมไม่หดตัวนะครับผม เพราะเราใช้วิธีการลวกนะครับแล้วก็มาช็อกด้วยน้ำเย็นนะครับผม ครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับล้างอย่างสะอาดนะครับผมจากนั้นก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะครับผม ครับผัดคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับนะครับผม นี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ ครับตักใส่จานเสิร์ฟเพื่อนๆเลยนะครับผมมาทานด้วยกันนะครับรับรองนะครับเผ็ดจัดจ้านนะครับเรียกว่ากลมกล่อมเลยนะครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับผม กะเพราพริกแห้งปลาหมึกหมูสับนะครับผมนี่ครับนำเสนอเพื่อนๆวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจต้อม Channel 53ด้วยนะครับผม นี่ครับนะครับถ่ายให้ดูนะครับน่าทานมากๆเลยนะครับแล้วก็โรยด้วยพริกแห้งหน่อยนะครับผมนี่ครับ ทานอย่างอร่อยเลยนะครับรับรองนะครับมื้อนี้นะครับ จะทานข้าวกี่ชามนะครับผม นะครับอร่อยแน่เลยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับผมหรือว่าทำค้าขายก็ค้าขายดีนะครับ ลูกค้าก็จะสั่งกันเยอะนะครับกะเพราพริกแห้งนะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นเมนูยอดนิยมอีกหนึ่งเมนูนะครับผม นี่ครับนะครับผม ครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ